สำหรับวันนี้นะครับโอมาสาธิตวิธีการใช้งานในรุ่นตัว 2.4 Cab Prerunner ตัว NT นะครับ วิทยุของตัว NT เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยยังไม่สามารถดู YouTube ได้นะครับ แต่ว่าสามารถเชื่อมต่อกับพวก Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้นะครับ ส่วนใครที่มาดูคลิปนี้นะครับ แล้วยังไม่ได้ดูคลิปที่เป็น Android Auto นะครับ ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ เพราะว่าโอทำไว้แล้วนะครับสำหรับตัว iPhone นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นรุ่นเก่าแล้วนะ ตัว 6 พัทนะครับ นั่นหมายความว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยสามารถใช้ได้หมดแล้วนะครับ วิธีเชื่อมต่อนะครับ เราใช้สายของ Apple นะครับ เสียบตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลย แล้วก็เชื่อมต่อกับ ของ Apple นะครับ แนะนำนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ใช้สายแท้จะดีมากเลยครับ สังเกตนะคะ Apple CarPlay จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวสีเขียวนี้นะครับ พอมันขึ้นปุ๊บเขาก็จะถามว่าให้เปิดการใช้งานเลยไหม แล้วก็ใช้งาน CarPlay ได้เลยนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราต้องปลดล็อกก่อน มาแล้วครับ พอเราเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าจอนี้นะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆของเขานะครับ ก็จะเป็นโทรศัพท์เพลงแล้วก็ Google Map นะครับ เดี๋ยวเราไปดู Google Map กันนะครับ Google Map ของเขาเนี่ยก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ มันจะมีให้เลือกทั้งหมด สองแบบนะครับ ก็คือสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ แล้วก็กดแป้นพิมพ์ได้นะครับ แต่ไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ตั้งค่าของเรานะครับ เขาก็จะ search หาสมมติว่าเราต้องการไปร้านอาหาร ตอนนี้คือเราอยู่แถวแถวโชว์รูมโอเนาะ แต่โออยากรู้ว่าแถวนี้มีร้านอาหารอะไรบ้างนะครับ โอก็แค่กดร้านอาหารนะครับ เขาก็จะขึ้นมาแล้ว ว่า เดี๋ยว เขาก็จะขึ้นมาแล้วว่าแถบนี้มีร้านอาหารอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ เราก็จะไปตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย เราสามารถกดได้เลยนะครับ ง่ายๆครับ การใช้ Apple CarPlay นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้งานง่ายสำหรับตัว วิทยุของตัว Revo รุ่น NT นะครับ อันนี้ใช้งานปกติเลย แล้วถ้าในกรณีเราดู Google Map อยู่เนี่ย แล้วมีคนโทรเข้ามาเนี่ย เราก็สามารถรับสายวางสายได้จากตรงนี้เหมือนกันนะครับ วิทยุเหมือนกันนะครับ และถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ดู Google Map อยู่ แต่เราอยากจะฟังเพลงก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ สามารถทำไปพร้อมกันได้นะครับ เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ว่าอยากให้โอทำคลิปอะไรนะครับ ยังไงนะครับ โอขอฝากช่องนะครับ โอโตโยต้าพาเพลินนะครับ แล้วก็ตากล้องนะครับโตโยต้าออนแอร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับ รอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรอชมคลิปถัดไปนะคะ